ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ finedineHunter อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ใจกลางสาทรเลยค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาทานร้านศิลาดลค่ะ เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ที่อยู่ในโรงแรมสุโขทัยค่ะ ก็วันนี้นะคะได้เดินเข้ามาแล้วบรรยากาศข้างในก็คือแบบร่มรื่นมากเลย คือรู้สึกแบบโอ้นี่อยู่แบบใจกลางเมืองเลยเหรอ จะมีทางเดินแล้วก็แบบมีที่ให้แบบถ่ายรูปเล่นเยอะมากเลยหลายมุมเลย ตอนนี้นะคะ ก็หิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปหาอะไรทานกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรบ้างเนาะโอเคไปกันเลย สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็คือพอเข้ามาข้างในนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมี Welcome Drink มาเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น อันนี้เป็น Welcome Drink นะคะ ก็คือเป็นกระชายกับน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็มะนาว no alcohol มาชิมกันดีกว่า Welcome Drink สดชื่นมาก ที่นี่นะคะเขามี Welcome Drink ด้วยกัน 2 อย่างเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นมะกรูดกับน้ำผึ้งค่ะทุกคน ก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายด้วยค่ะ เด็กกินแล้วมัน สดชื่นมากเลย สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะอุ๊ย <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ข้างในร้านแล้วค่ะทุกคน คือบรรยากาศน่ารักมาก เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะทานเป็นอันนี้ค่ะ ก็คือเป็น testing menu นะคะ มีทั้งหมด 8 คอร์สค่ะทุกคน ก็นี่เลย มีเมนูแบบ น่าทานหลายเมนูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้ทานอะไรบ้าง โอเค ตื่นเต้นแล้วก็หิวมากเลย โอเค ไปกันเลยค่ะ จานแรกนะคะก็คือเมี่ยงปู ย่างใบชะมวงกระเทียมดำค่ะทุกคนนี่เลย ก็คือแบบ ให้ปูมาอยู่บนใบเมี่ยงแบบนี้เลยนะคะ มีส่วนผสมหลายอย่างมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า คือแบบหอมมาก ก็คือเชฟบอกว่าให้เราทานเข้าไปทั้งคำนี้เลยนะคะ โอเค อืม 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 คือแบบ
ปู
อืม
ปูชัดมาก
มีปูแล้วก็ รสชาตินะคะ ก็คือได้ปูเต็มคำเลย แล้วก็ มีรสชาติของ ใบชะมวงนะคะ แล้วก็กระเทียมดำคือแบบ เข้ากันอะคำที่สองอันนี้นะคะ ก็คือลูกตุ้มมันกุ้งเสวยสับปะรดภูแลค่ะทุกคน นี่ก็คือเขาบอกว่าเชฟได้แรงบันดาลใจมาจากขนมโป๊งเหน่งนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็คือเชฟนะคะ บอกว่าถ้าเราหั่นออกมานะคะ ก็คือจะมีเป็นมันกุ้งลาวาเลยค่ะทุกคนโอเคมาชิมกันดีกว่านะคะ นี่ อืม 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 คือแบบ ทุกคน ชอบความที่แบบเขาเป็นเหมือน เชฟมี inspiration มาจากขนมโป๊งเหน่งใช่ไหมคะ คือมีความเป็น เป็นแป้งข้างในเป็นไส้มันกุ้ง แล้วก็ข้างนอกก็เป็นสับปะรดภูแล เข้ากันมากเลยอ่ะ อืม อืม ต้มยำน้ำซาวข้าวปลาช่อนนาใบส้มเสี้ยวค่ะ นี่เลยคือแบบ หอมมาก มาชิมดีกว่า อืม คือแบบ อุ๊ย มีข้าวด้วยเนาะ มีข้าวนิดนึงด้วย แล้วก็มีปลา นี่นะคะ จะร้อนหน่อยนะ ต้องเป่า อืม อืม รสชาติเข้มข้นมากเลยอะ เผ็ดเผ็ดนิดนึงนะ เผ็ดกำลังดี อืม อืม อร่อยเลยอะค่ะ อร่อยอะ อืม อืม เข้ากับไวน์มากเลยอะ จานถัดมานี้นะคะ เป็นยำดอกดาหลากับกุ้งภูเก็ตดองน้ำเคยค่ะ นี่เลย มาชิมกันดีกว่า จะเสิร์ฟเย็นนะคะจานนี้ ค่อนข้างเผ็ดนิดนึงนะทุกคน ต้องค่อยๆกินนะคะ แต่รสชาติจัดจ้านมาก อืม คือแบบ มีทั้งรสเปรี้ยวหวาน มันเค็มพูดไม่ถูก ความ fresh ของ
แต่เผ็ดจริงนะ
ภูเก็ต lobster แล้วก็มีแบบรสชาติ after taste ของดอกดาหลาด้วยนะ สุดยอดออกไปค่อนข้างเผ็ดหน่อยนะคะ แต่ว่ารสจัดจ้านมาก มาถึงเป็นเหมือน main course แล้วนะคะ ก็คือจะเสิร์ฟด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างค่ะ จานแรกก็คือเป็นปูคองแคงมันปูอ่อนค่ะ นี่ปูนี้นะคะ เขาก็คือจะเอาเป็นเหมือนทำคล้ายๆกับปูนิ่มนะคะ แล้วก็จะมีซอสมันปูอ่องเนี่ยนะคะ เหมือนแบบคล้ายๆกับเป็น caramelize ค่ะอยู่ข้างบน นี่ก็โอ้ยอันนี้น่าทานมาก อยากทานสุดๆ แล้วก็ตามด้วยแกงเนื้ออร่อยค่ะทุกคนนี่เลย เป็นแกงไทยโบราณนะคะ ในแกงนะคะก็คือเป็นเหมือนมีพริกแกงแดงนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะวานด้วยค่ะ แกงเนื้ออร่อย ว้าว ถัดมานะคะก็คือเป็นผัดผักเชียงดานะคะ มาทานกันดีกว่า อันนี้เขาก็บอกว่าให้เราทานคู่กับข้าวค่ะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นข้าวนะคะ ที่คัดพิเศษมาเลย เกรดพิเศษมาเลยก็คือเขาบอกว่ามันจะนุ่มกว่าปกติค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าแบบ มันนุ่มแค่ไหนนะคะ
อร่อย
นี่เลยทุกคน คำใหญ่มาก ข้างบนนี่ เดี๋ยวชิมกับซอสด้วยนะคะ ชอบปูนิ่มอ่ะ
ปูนิ่มดีนะ
ปูนิ่มดีมาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็ รสชาติดีมากเลยค่ะ แต่เราจะลองทานเนื้อด้วยนะคะ นี่เลย ข้าวหอมมะลิก็คือแบบนุ่มพิเศษแต่ยังมีความเป็นแบบเม็ดเม็ดอยู่คือชิคไม่ชอบข้าวที่แบบมันนิ่มเกินไปจนเละเนอะต้องชอบข้าวที่มันยังคงรูปเป็นเม็ด อันนี้เป็นเม็ดที่แบบ เขาเป็นเม็ดแล้วก็แต่ว่าก็นิ่มไม่ได้เละนะคะ เนื้อหอมมาก คือเนื้อนุ่มใช่เนื้อนุ่มมากๆ แต่ว่ามันนุ่มละลายในปากเลยอะ ปกติ เนื้อมันต้องเคี้ยวเยอะหน่อยแต่อันนี้นุ่มมากๆเลย แล้วแบบแกงก็ดีนะคะ คือแบบ รสชาติแกงคือแบบ มันเข้มข้นมากเลยอะ เนาะมันถึงแบบถึงเครื่องแกงสุดๆเลยอะ แล้วก็แบบ แต่มันยังแบบทานแบบกำลังดีเลยนะคะ ทานกับข้าวนะคะหรือทานเปล่าๆก็แบบดีเลยอะมาทานกับผักด้วยดีกว่าเนาะ <laughs> อืม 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 เข้ากันนะคะสามอย่างนี้ เออ ชอบเมนของที่นี่จัง เมนอร่อยมาก ที่นี่นะคะ เขาจะแบบเหมือนแบ่งมาเลยทุกคนก็คือแบบให้แต่ละจานเป็นแบบของเราเลย ก็คือดีเหมือนกัน เพราะว่าแบบปกติบางที่เมนคือแบบมาไว้ตรงกลางแล้วก็แบบว่ามาแชร์กันเนาะแต่อันนี้ก็คือแบบจะแบ่งมาเป็นจานของใครของมันเลยค่ะ ก็คือทุกคนจะได้จานเท่ากันเลย ก็ดีไม่ต้องแย่งกันนะ ก็คือแบบว่า ตักกินของตัวเองในจานของตัวเองได้เลยนะ อืม เขามีการแสดงด้วยอ่ะเพิ่งเห็น มีคนอยากเข้ากล้องนะคะ
ฮะปูนิ่มอร่อยมากเลยให้ทั้งตัวเลย เป็นปูนิ่มสด
อ่ะ พูด
ฮะ ทางร้านเขาใช้ปูนิ่มสดนะครับไม่ใช่ปูนิ่ม frozen มันก็เลยอร่อยมากแบบ แล้วเขาทอดมากรอบกรอบ อืม ส่วนเนื้อ ก็คือ เขาตุ๋นมาแบบละลายในปากเลยครับ เป็นเครื่องแกงแดง อืม อืม ตัวเครื่องแกงเขาก็ทำมาเป็นแบบให้เข้มข้น อืมอืมอืม อร่อยอร่อยอร่อย เท่าที่ดูเหมือนคนเยอะมากแต่ว่า คนไทยไม่มีเลยส่วนมากเป็นแบบแขกต่างชาติหมดเลยก็เลยแบบ เราก็เพิ่ง
คนไทยน้อย
เหมือนเราก็เพิ่งแบบ ได้ยินมาไม่นานแล้วแบบพอเห็นแบบทุกอย่างแบบมันดูน่ากินก็เลยแบบรีบจองมาเลย แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงด้วย
ก็คือเปิดเมนูเล่นนะคะ แล้วเห็นแบบหลายเมนูที่เป็น à la carte น่าทานมากเลย เราก็ไปเจอผัดไทยมาคือแบบ คือจริงๆก็คือเห็นโต๊ะแบบตรงข้ามกับข้างๆคือเขาสั่งแบบกุ้งแม่น้ำทุกคนกุ้งแม่น้ำแบบหลายตัวมากแล้วมันก็คือแบบน่ากินมากเราก็เลยสั่งผัดไทยกุ้งแม่น้ำนี่ผัดไทยกุ้งแม่น้ำมานะคะเพราะว่าแบบ ทนความแบบที่แบบโต๊ะแถวนี้คือเขาทานอร่อยมากไม่ได้เราก็แบบอยากลองบ้างนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ คือแบบเป็นผัดไทยห่อไข่นะคะ ก็คือแบบ ห่อไข่มาน่าทานมากทุกคน แล้วก็มีปู on top มาด้วยนะคะ เป็นเนื้อปู โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่ โอ้ร้อนๆเลยนะคะ อ่า อืม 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 เป็นผัดไทยที่แบบรสชาติเข้มข้นมากเลยนะ คือแบบเนื้อก็คือแบบ นุ่มๆนะคะ มาแบบนุ่มๆหนึบๆเนาะเส้นเล็กเนาะ เส้นจันทร์ใช่ไหม แบบ นุ่มหนึบกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยกุ้งแม่น้ำ ชิคหั่นมานะ นี่คือเขามาพร้อมแบบ มันกุ้งด้วยนะคะ ดีค่ะ ผัดไทยกุ้งแม่น้ำนะคะ ที่โรงแรมสุโขทัยนะคะ ร้าน Celadon ค่ะทุกคน <laughs> มาถึงของหวานแล้วนะคะ wine pairing ก็เป็นไวน์หวานค่ะทุกคนนี่เลย แล้วก็ของหวานอันนี้นะคะ เป็นพุดดิ้งบัวลอย ไข่เค็มมะพร้าวอ่อนค่ะ นี่เลยทุกคนพุดดิ้ง โอ้โห คือเนื้อเขาจะเป็นแบบเนื้อพุดดิ้งนะคะ แล้วก็มีบัวลอยด้วย แล้วก็มีเป็นไข่เค็มราดนะคะ โอเค มาชิมกันดีกว่าเนาะ หอมมากเลยนะ
อร่อย
คือแบบ อร่อยมากเลยคือ เนื้อพุดดิ้งมันจะแบบ เนื้อพุดดิ้งอ่ะ นุ่มๆ หอมๆนะคะ แล้วก็ มันๆของไข่เค็ม แล้วก็หนึบๆของบัวลอย สุดยอดเลยอ่ะ ของหวานเด็ดมากค่ะทุกคน ชอบมากเลยค่ะ
มีมันม่วงด้วย
แล้วเขาก็ มีมันม่วงด้วยนะคะ ค่ะก็ทานเสร็จแล้วนะคะ แล้วทางร้านค่ะก็มีเครื่องแกงใต้นะคะ ให้กลับมาทำอาหารทานที่บ้านด้วยค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อิ่มแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครนะคะอยาก ทานอาหารไทยนะคะ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองมากๆเลยนะ อยู่ที่สาทรเองนะคะทุกคนก็คืออยู่ที่โรงแรมสุโขทัยนะคะ ก็ไปกันได้เลยนะคะ ที่ร้านศิลาดลนะ คือแบบ รู้สึกว่าถ้าใครอยากทาน หลากหลายเมนูนะคะ ลองเป็น tasting เมนูก็ได้ของหวานเด็ดนะคะ ชอบบัวลอยมาก แล้วก็ main dish ก็ดีเลยค่ะ แล้วเราก็สั่ง à la carte มาด้วยใช่ไหมคะผัดไทยกุ้งแม่น้ำก็คือแบบอร่อยมากค่ะทุกคนก็ ถ้าใครไปที่โรงแรมสุโขทัยนะคะ ก็อย่าลืมไปทานร้านศิลาดลนะ ก็วันนี้finedine ต้องลาไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อ๋อ ถ้าใครอยากให้ไปทานร้านไหนก็ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ